ผู้ฟังเอ๋ยเพิ่นว่าการทำดี มีบุญให้น้ำใจดอกแบ่งปัน บุญของไผกรรมของมันแบ่งปันกันบ่มีใด ไผผู้ทำก่อสร้างไว้บุญกะหลายบ่ตกต่ำ ไผบ่ทำสร้างไว้ ความทุกข์ให้กะแลนหาสันเด้อสันเด้อ สิบนิ้วอันไรแหวนสองแขนนบจอกอกะขอกาวากราบนมัสการ ทางท่านพระเถรานุเถระพระนมเณรน้อยทุกรูปทุกนามทุกเขตข้ามอารามวัดเด้อขะน้อย สุขีมันเสมอมั่นดอกเครือใหม่ ให้มีสุขซื่นลำเงินคำใส่อยู่สู่คน กราบสวัสดีไปยัง คุณพ่อสนแม่สนพ่อโกะแม่โกะผู้นมผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้ว ย่าเอื่อยย่าอายน้องนงลุงปานาอาตลอดถึงมิตรหมอแคนแฟนหมอเพลงนักเลงหมอลองญาติพี่น้องหมอพินศิลปินหมอลำ ผู้มาค้ำพญานำกันเบิดทุกหม่องกะละแม่นทุกบอน มามาแล้วจานกู้พงมาแล้วมาเอาแนวมันไปไหวมาเอาในมันไปวาน มาเอาความสุขสำราญไปอยู่บ้านนำทานคู่สู่คนเด้อ กราบสวัสดีไปยัง ย่าเอื่อยย่าอายพี่น้องทางสปป.ลาวเด้อสบายดีสุขกับมังหังกับมีเมื่อนี้ก็มาพบพ้อกับจารย์ครูพงษ์คนผญาซึ่งก็บ่แม่นแขกทางไกลบ่แม่นไทยต่างดาวกำแก้วทางสิใด ลูกในบ้านบ้านในผ้าเขาเหล่าในให้ไก่ในกระซุ่มซุ่มพี่น้องบ้านตาเฮาหอดเวลำเวลากะสีนำผญาภูมิปัญญาแต่พอแต่แม่เอามาเผยแผ่แก่พี่น้องนะครับสืบห้อยตาว่าห้อยปูมรดกตกถอดบ่ให้มันสูญสลายไปจากคนบ้านตาเฮา คำผญาภาษาข่อยถือมาแต่ปู่ย่า สิให้ปะละถิ่มไปได้แม่นจังใด ให้พากันสืบใบอย่าลืมไล่ผญาเก่าเอามาเล่าสืบไว้ให้มันได้สืบมูลเด้อ นะครับซอยกันแล้วก็ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับที่กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้แรงจิตแรงใจเพื่อเป็นธรรมทาน และก็สนับสนุนอุปถัมภ์คำสู้เฮือเฮิมเสริมส่งหนังสือกับจารย์ครูพงษ์เนาะส่วน คำสู่ขวัญเนี่ยใกล้สิแล้วแล้ว นะครับคำสูตรขวัญเนี่ยใกล้แล้วรอจะข้าวก่อนเด้อ เอาเพิ่นว่าซื้อว่าการกินเขาผู้ใดกินผู้นั้นอิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องเขาผุ่นผู้บ่กินเกิดเป็นคนกินเขาจิตใจเฮาให้สูงส่งพุทธธรรมสงฆ์ให้นึกน้อมให้สมเอิ่นชื่อว่าคนนะครับมีบุญกะยะละเด้ ต้องเฮ็ดต้องสร้างเนาะครับเห็นบุญแล้วอย่าละเห็นพระแล้วต้องไหว้เพิ่นว่าอ่ามันเป็นจังสันเนาะพี่น้องเฮา เอาเมื่อนี้นำผญาปริศนาธรรมเอามาฝากมาตอนคุณพ่อคุณแม่แฟนๆรายการอันเป็นที่ฮักแพงทุกหม่องกะละแม่นทุกบอน เมื่อนี้พี่น้องอาจจะเคยได้ยินบ่มาฟังผญาปริศนาธรรมเป็นผญาที่ลึกซึ้งกินใจ ต้องเอามาไขมาแปลจึงจะฮู้ความหมาย นะครับเพิ่นบอกว่า ยุคไก่เปิดข้าวสาร ยุคแม่ม่านเปิดทองป่างยุคปลาย่างสิคุบแมวเพิ่นว่าเออเคยได้ยินบ่อืม มาฟังนำกันมันแปลว่าจังไงยุคไก่เปิดข้าวสาร ข้าวสารคือไก่มันคือสิเปิดข้าวสารมันสิไปเฮ็ดหยัง คือหมายความว่าเป็นคำเปรียบเปย นะครับ ข้าวสารคือความบริสุทธิ์ความขาวก็คือบุญกุศล ไก่ก็คือคนเฮาคน อ่าไก่เปิดข้าวสารคือคนเปิดบุญ ขั้นเอิ่นทำบุญล่ะคือซักหางเต่านี่เอิ่นซื้อเลขกินเหล้าละกูหามึงสิบเนี่ยมันแม่นความเพิ่นได้แม่นบ่ เขาลองอโลโปข่าวทางวัดมาเออมารวมทำบุญศีลกินทานนำกันเด้อว่าซั่น ก็วัดก็บ่อยากเข้าเหล้าบ่ขาดบาทบ่ใส่โบกไผ่บ่ละเห็นแต่หัวพระหัวเณรเป็นหวยซวยเด้คนเฮาเปิดเบื่อบุญบ่อยากเข้าวัดบ่อยากเข้าว่าเห็นประตูโค้งก็ออกฮ้อนออกห้นมันเป็นจังซั่นเด้ คนเปิดบุญเมื่อเพิ่นว่าไก่เปิดข้าวสาร แม่ม่านเปิดท้องป่างปลาย่างสิคุบแมว อยากได้บุญก็ต้องเฮ็ดบุญเด้อยากได้ดีไม่ทำดีนั้นมีมากเพิ่นว่า ดีแต่อยากหากไม่ทำหน้าขำหนอ อยากได้ดีต้องทำดีอย่ารีรอดีแต่ขอรอแต่ดีไม่ดีเอ่ยเวลาเฮาอยากถือเลขอยากถือหวยอยากร่ำอยากรวยอยากมั่งอยากมี ก็เอาบุญนี่เด้ ยิ่งทานยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมี แห่งท่านแห่งใดแห่งไห้แห่งมีท่านมาแล้วก็เป็นของเฮาคือเก่ามันหักไหลลังเขาคือน้ำเมนาที อันว่าบุญบุญนี่เป็นของดีอันล้ำค่าแปลงสะพานขึ้นสู่ฟ้าบ่เมื่อหนาหมอแผ่นแดง บ่มีทางแห้งแล้งพอบุญทรงสู้สีท่านของดีย่ามใดบุญกุศลมีย่ามนั้น อ่าเห็นบ่มันเป็นจังสันแต่ฉะนั้นเฮามีโอกาสเฮาฟ้าวสร้างฟ้าวทานฟ้าวรักษาศีล ฟ้าวเจริญจิตตภาวนาแม่นบ่เมาน้ำปุ่มบักว่ามันสิสาคำทางเด้อายุมันอยู่บ่หลายปีเด้ส่วนคู่มือเนี่ยบ่ฮอดร้อยเด้ ฉะนั้น ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวทำนี่อย่าไปเปิดข้าวสารเด้ให้ทำบุญทำทานอยากได้หยังก็ต้องซื้อถือเอาเงินไปแลกเปลี่ยนอยากได้บุญก็ต้องเพียรเวียนทำเฮ็ดเรื่อยๆหาของให้ปอนทาน เปรียบจังคนขี้ขานผู้ใดแน่แล้วพ่อกิน มีแต่เป็นหนี้สินทวินหาแต่ความขาน บ่ทำทานบ่มีได้บุญกุศลนำหมู่เพิ่น พ่อสิบุญสูงอยู่สู้ให้มังมีแม่นบ่ มันเป็นจังซั่นพี่น้องเฮาอยากได้ก็ต้องทำทานเนาะเออเอามื้อนี้ก็ถือว่าบุญนำกันนี่เพิ่นว่า ไก่เปิดข้าวสารคนเปิดบุญบ่อยากเฮ็ดบุญบ่อยากเฮ็ดกุศลมีแต่คอยรอวาสนาถาแต่เทวดามาบอกซองโตสามโตบ่ได้เด้แม่นบ่อืม แม่ม่านเปิดท้องปาง คำว่าแม่ม่านเปิดท้องปางคือคนท้องละไปแทงหลายคู่มือนี่ เออ เห็นบอกไปแทงลูกหลายหลายแม่ม่านเปิดท้องปางเลยเอาไปแทงไปหยังก็เป็นท้องเป็นหยังแม่ม่านเปิดท้องปางเพิ่นว่าปลาย่างสิคุบเนี่ย คือคนทำแท้งหลาย อ่าคู่มือผู้สาวน่ะมันได้ผู้บ่าวแล้วก็ อ่ามากันแล้วเลี้ยงลูกบ่ใหญ่ลูกบ่ได้ออกก็เอาไปทำแท้งนี่เปิดท้องปาง เนี่ยมันแม่นเด้ตามยุคตามสมัยมันเข้าแล้ว แม่ม่านเปิดท้องปางไปทำแท้งหลายคู่มือเด็กน้อย เห็นบ่หลายอย่างเด้ต้องกันไว้เด็กน้อยเจ้าผู้ตักอีเจ้าผู้พักอีตูเตี่ยต้นตำใบโดกเพิ่นว่ากกบ่ท่านฟังแน่นสั่งมาจีจูมดอกหากบ่ท่านยังผืนสั่งมาปิ่นปงใบเด็กน้อยอยากมีผัวเมื่ออยากมีผู้บ่าวมีผู้สาวล่ะมันติดต่อกันทั้ง โทรศัพท์ สื่อสารต่างๆเมื่อได้กันแล้ว บ่รับผิดชอบผู้สาวก็ต้องแทงออกนั่นเห็นบ่อ่า ผู้ยิ่งเปิดทองปางยุคผู้ยิ่งเปิดทองปางเพิ่นว่ามันแม่นความเปิ้นเด้ แล้วก็ยุคปลาย่างสิคุบแมวเพิ่นว่า ปลาย่างสิคุบแมวหมายความว่าจังใดเนาะบัดนี้ อ่าไก่เปิดข้าวสารคนเปิดบุญอ่า ไก่เปิดข้าวสารแม่ม่านเปิดทองปางแม่ม่านเปิดทองปางก็คือแม่ม่านเฮ็ดแท่งไปทำแท่ง แล้วก็ ตัวสุดท้ายนี่แมว อ่าเป็นหยังปลาย่างสิคุบแมวมันหมายความว่าจังใดสมัยแต่กี้เนี่ยแมวกินปลาย่าง คือเปรียบเสมือนผู้บ่าวไปเล่นผู้สาว แมวกินปลาย่างยามมื้อแลงต้องลงควงไปจีบผู้สาวแล้วเป่าแคน อ่าไปแล้วก็จ่ายผญาไปจีบน้องลาเอ้ย อ้ายหาคืดฮอดเจ้าจังได้เดินมาหาสวัสดีขวัญตาแม่ยอดคุณของอ้ายสุขสบายบ่น้อลาขวัญตาของอ้ายผู้หูบของหัวใจอ้ายจานคู่พงสี่ห้องมอบให้น้องนางลาแม่นผู้เดียวว่าซั่น <laughs> ไปจีบผู้สาวสมัยตะกี้ผู้บ่าวไปจีบผู้สาว คู่มือนี่บ่เปลี่ยนกันบัดนี้ อ่าแมวไปกินปลาย่างสมัยตะกี้สมัยคู่มือปลาย่างสิคุบแมวผู้สาวมาเล่นผู้บ่าวบัดนี้ ยุคนี้พี่น้องสังเกตบ่ เด็กน้อยผู้หญิงบ่ย่านผู้ชายเด้ขี่มอเตอร์ไซค์บืนบืนมาเนี่ยไอ้จานกูพงอยู่บ่โลด <laughs> เจ้าเบิ่งเด้อผู้ใดมีลูกผู้ชายมีหลานผู้ชายหลานเจ้าสิได้หลานสะใภ้ลูกสาวสะใภ้มาหาแบบอัตโนมัติเด็กน้อยผู้หญิงบ่ย่านผู้ชายได้ไปลาพาผู้ชายไปเล่นไปกินไปนั่นไปนี่เห็นบ่เจ้าน้อยก็อยู่กันบ่รอดปลอดภัย เด็กน้อยผู้หญิงบ่ย่านผู้ชายเด้สมัยตะกี้ไปบ่ได้ดีพ่อแม่สิไปเบิ่งหนังเบิ่งหมอลำก็พ่อแม่พาไป บ่ได้ออกจากพ่อจากแม่กูมือผู้หญิงเอ้ยบืนมอเตอร์ไซค์พุ่นนะก่อนหน้าตัวล่ะป้าสันขี่มอเตอร์ไซค์บืนปืนไปเล่นผู้บ่าวนำกันนั่นยามค่ำคืนก็เที่ยวไปเที่ยวนำกันจังซั่นนะ นี่ล่ะเพิ่นว่าปลาย่างสิคุบแมว มันแม่นบ่ล่ะพี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้ นี่เป็นผญาปริศนาธรรมเพิ่นเว้าไว้ตั้งแต่พูนนะแต่ปู่แต่ย่าพู้น ฮอดยุคปัจจุบันนี่มันเริ่มมาถึกละ ยุคไก่เปิดข้าวสารคือคนเปิดบุญศีลกินทานบ่อยากเฮ็ดบุญศีลกินทาน อ่าแต่เวลาสิเป็นสิตายทุกข์ยากไม่ก็อาศัยบุญนี่ดีตายไปแล้วก็อาศัยบุญนี่ดีต้องเฮ็ดบุญเด้อนั่นมันเป็นนะ เออการทำทานคือการให้ถึงเบิดไปบุญก็ส่งจิตใจตรงทานเล็กน้อยผลพลอยได้มันบุญ ชีวิตเฮาสิบ่บุญแสนอบอุ่นสุขีพอแต่ดีมีแต่สุขทุกคืนวันบ่มีเศร้าก็ย้อนบุญอย่าไปเปิดบุญเด้อ แม่ม่านเปิดท้องปางเด็กน้อยมันแท้งฉะนั้นพ่อแม่เนี่ยต้องอบรมบ่มนิสัยฝึกกายใจของเด็กน้อยให้ข้อคิดคติเตือนใจอย่าฝ่าวมีลูกมีผัวเอามาสิเอาเลี้ยงกันบ่ หลอดจอดบ่ถึงหม้อข้าวบ่ได้ดำโบราณเพิ่นว่าสิไปทำถอกทำแท้งเป็นบาปเป็นกรรมเด้เนี่ยแม่ม่านเปิดท้องปากและปลาย่างสิคุบแมว ยุคผู้สาวไปเล่นผู้บ่าวสมัยตะกี้ผู้บ่าวไปเล่นผู้สาวมันกลับกันนะเห็นบ่เนี่ยเป็นผญาปริศนาธรรมมันถือกับยุคปัจจุบันพี่น้องพินิจพิจารณาเบิ่งเด้อว่ามันแม่นคำจารย์ครูพงษ์เว้าบ่ว่าซั่นว่า <laughs> เอาก็พอสิได้เป็นข้อคิดคติเตือนใจกับพี่กับน้องอยู่ดอกเนาะนี่คือผญาปริศนาธรรมเอามาฝากมาตอนพี่น้องในมื้อนี้ก็หวังว่าสิได้ ถืกเอิกถืกใจพี่น้องเนาะคันถืกเอิกก็กดไลค์ถืกใจก็กดแชร์คอมเมนต์ให้จารย์ครูพงษ์แน่เด้อพอได้เป็นแรงจิตแรงใจนำกันสืบห้อยตาว่าห้อยปูคำผญามูลมั่งสังขยาตั้งแต่พ่อแต่แม่ตั้งแต่ปูแต่ปู่บ่ให้มันสูญสลายแล้วก็เพื่อให้เด็กน้อยผู้เกิดใหม่ใหญ่ล้นใหญ่รุ่นเนาะอนุชนคนรุ่นใหม่ได้รู้จักคำผญานำกันคันบ่สั่นละโอ้ยของกินบ่กินมันเน่าของเก่าบ่เล่ามันลืมมันสิหลงมันสิลืมลูกหลานเฮาก็สิบ่ได้อนุรักษ์ส่งเสริมสร้างสรรค์เอาไว้เด้แม่นบ่อืมเอาลาละเด้อพี่น้อง ท้องถิ่นทางไกลเหลือเพียงใจห่วงหาทรงผญามาลาทาน ผ่านรายการเอาไว้ ในใจพวกน้องพี่ เบิดเวลาทอนี้สิมาเว้าเล่าผญาเทื่อรุ่นเด้อ นอนหลับให้ได้เงินพัน นอนฝันให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้สามโตหกโตมันยืนมันยืนสวัสดีครับ